สวัสดีจ้า FC ทุกท่านฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรป มื้อนี้พี่อำพรสิพามามาชมสวนพี่อำพรนะจ๊ะนะ มาชมต้นมะละกอนะจ๊ะนะสวนผักหลังบ้านนะจ๊ะเนาะที่พี่อำพรปลูกไว้นะพี่น้องเนาะ มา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 ชมสวนกับพี่พรจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า บกกอพี่อำพรปลูกไว้นะจ๊ะนะพี่น้องแขกดำจ้ะแขกดำ เบิ่งเบิ่งพี่น้องหน่วยกำลังออกหน่วยจ้ะ นะ ใบม่อนจ้ะ ใบใส่ต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะใบม่อนใบใส่ต้มไก่พี่น้อง ต้นพริกจ้ะต้นพริกปลูกทุกอย่างพี่น้องจ้าพี่อำพรปลูกทุกอย่าง บกกูดพี่อำพร มาเบิ่งบักกอต้นนี้พี่น้อง แหม พี่อำพรพาชมสวนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้เนาะ ต้นน้อยๆนึงเด้พี่น้องมีหน่วยละ นี่สิเป็นใบยี่หร่านะพี่น้องเนาะ ใบยี่หร่า กะเพราพี่น้องกะเพรา ใบยี่หร่าจ้างามๆเลยพี่น้อง กะเพราเพียมพรนะจ๊ะเนาะ กล่องก็สีสันในเด้อพี่น้องจ้า เบิ่งกะเพราหยอดงามๆพี่น้องจ้า บักสีดา ฝรั่งกิม จิจูมันบ่จ้ะน่าสิแม่นเพราะว่าพี่อำพรซื้อพันธุ์มานะจ๊ะนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักกอต้นใหญ่ นี่ขอไก่พี่อำพรพี่น้อง นี่จ้า ต้นสองต้นนี้จะเป็นฮอลแลนด์นะจ๊ะพี่น้อง กำลังออกดอกพี่น้องจ้า นี่ก็ฮอลแลนด์พี่น้อง กำลังออกหน่วยพี่น้อง ฮอลแลนด์จ้ะพันธุ์ฮอลแลนด์ นี่หน่วยมันพี่น้อง นี่จ้ะกำลังออก เสียงงัวคนข้างบ้านนะจ๊ะนะ นี่ มาเบิ่งคอกไก่เพียมพรจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งสวนแล้วก็มาเบิ่งไก่นะจ๊ะเนาะ นี่จ้า เพียมพรก็เลี้ยงแก้เหงาไปนะพี่น้องเนาะ ปลูกผักแน่เลี้ยงไก่แน่ไปจังสันพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียง ตัวนี้ มันเห็นเพียมพรเขามามันตื่น ตัวนี้กำลังใหญ่พี่น้องจ้า แม่มันตายนะจ๊ะนะ พอดียังมีลูกมันอยู่สีขาว คลิปคลิปนี้พี่พรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะพี่พรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรนำเน้เด้อจ้าพี่น้องจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พี่พรเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้พี่พรก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย